โอ้ เออได้หลายตัวนี่โอ้สุดยอดสุดยอด แน่นอนแน่นอนปลาหยังครับเนี่ย ว้าโอ้สุดยอดสุดยอด
ครับหัวหน้าคอยเก็บไปเด้อครับ ครับผม มันหมานครับมันหมาน ไม่ได้น่ะไฟอืออืออยู่ในเหเจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้พาทุกท่านมาเบิง
โลกใจเจ้าลูกสารไฟอืออืออือ
บรรยากาศของการหว่านแหลงปลานะครับพี่น้องครับ
หมาไปหันเลยหมาไปหันเลย หมาไปกระโดด
บ้าน บ้านบ้านบัวระรมบ่ครับบ้านนี่
บ้านบัวระรมแม่น
อ๋อบ้านบัวระรมตำบลตองปิดบ่ครับ
แม่น
ตำบลตองปิดอำเภอ น้ำเกลี้ยง
อำเภอน้ำเกลี้ยง
จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศของการหว่านแหลงปลาด้วยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับพี่น้องครับมาเนี่ย อ่าผู้ใดสิหมานหรือบ่หมานจังใดเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ
เอาปลาโดดขึ้นเอา
น้องหานั่นน้องคุณครูบาก็มี
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนะสางเอาดีๆก่อนค่อยว่า
หลายได้ถึงก็มูของมันจะไปหลอกหามันสิมันลืมบ่ สองสามตัวแล้วตะเพียนใหญ่
บ่เขาอยู่ในฟังนี่บ่
แม่น
โอ้ปลามันเขามาลีอยู่ในฟังเนาะ
คาดว่าสิปิดท้ายฤดูกาลนะครับ สำหรับอำเภอมหา
หานี่ก็หาขึ้นหนา
ภูผา
เดี๋ยวหามายิ้ม
ยังไงเนาะลุงใจคือเงียบแต่ลุงใจทางไหนเนาะ
โอ้
ตั้งสามตัว
โอ้อลังการเลยครับพี่น้องครับบัดนี้ แน่นอนแน่นอนเฉพาะละว่าไพ่เนาะ ปลาอีหยังเนาะครับนี่ ปลายี่สกเพิ่นว่า โอ้ผู้นี้หมานหมานครับพี่น้องครับอลังการเลยครับผู้นี้
อืมบ้านอย่างนั้นน่ะเขาเอิ้นไปยังบ้านนั้นหน่อยมันที่ต่อแค่
เออนั่งกดก่อนก็ได้มั้ง
บ่
คลิปเขาจะออกวิดีโอให้
เออ
เฮ้ย
โอ้
หนูก็อยากเข้าวิดีโอ
เออได้หลายตัวนี่โอ้สุดยอดสุดยอด แน่นอนแน่นอนปลาหยังครับเนี่ย ว้าโอ้สุดยอดสุดยอด
ไผ่หยังนี่คือไผ่แห้ง ป้ามนป้ามนบ้าน อืม อืม ลูกอืม
มือเฮียมันหนาโคตร
มันเริ่มเหย่าแล้วเว้ย
เริ่มถือแล้ว เริ่มถือแก้วอ่ะ ป้ามันบ่อนที่เราพังอยู่นี่ ราคาเดียวกับไป
แหสังคมกับปุ้ยอาญาเลย เออโอ้ แหเขาดีเนาะ ว้าย ก็สิได้ขายแหซื้อไม่แล้ว แต่แหพอดีนี่ขายสามพื้นหาร้อยเขาก็บ่เอาได้ เอาเอา ตึงบ่เอาตึงบ่เอามันต่ำโดนเลย โอ้ ทีมงานหัวละล้มครับผม อาญะเลยแล้ว
ใช่ล่ะอาญาอยู่ทางไหนล่ะเพิ่นว่า
พี่